ไปกันแล้ว
แตกแล้ว
เดี๋ยวจะไป
นี่ครับ ใส่เบอร์เบอร์ครับเนี่ย ปลาใส่แปดได้ มาแล้ว กินข้าวปุ๊บ ปลากินปั๊บ ปลาก็กิน คนก็กิน คนก็ โอ้ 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 โอ้
ถ้าหัวมันขึ้นแล้วแจ๊กลวดเลย
อันนี้กินเต็มปากนะครับ เต็มปากนะครับ นี่ครับ ปลาใส่นงๆ เลยนะครับ สุดยอดครับ บ่อลุงวันนะครับ วัดทอ อันนี้เป็นปลาของน้าเปิ้นนะครับ 10 ปลายครับ มันน่าจะต่ำกว่า 15 ตัว นี่ครับ โอ้โห โปรโปรนะครับ วันนี้ซับหลุดบ่นับครับ นับเฉพาะในกระชังนะครับ โอ้ สุดยอดนะครับ โอ้ อันนี้ตั้งแต่ 3 โมงอ่ะ
ตั้งแต่ 3 โมง
อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ใช้ขอสเตลเบอร์ 4 นะครับ แบบที่นกก็มีนะ แต่วันนี้จะลองใช้เบอร์ 4 แบบอีเซมานะครับ ของสเตลนะครับ ให้ลองสนับสนุนมานะครับ